บวกเข้าบวกนะ B บวกก็เข้า V บวก V K ลงไปตรงนั้นนะเออ นี่ก็ E นะ ตรงนี้ E ตรงนี้ V ลบนี่ไฟลบนะแล้วก็ เข้ามาเช่นเคยนะผม ออกแบบมาให้พับเรียบร้อย แน่ นะก็พับมาเหมือนเดิมนี่ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้ก็ จะมาทำการลงไฟนะลงสายไฟนะฮะประกบโมดูลนะครับผม ฮะ ผมจะทำการ บัดกรีด้านล่างนะท่านผู้ชมครับผมนะนี่ผมจะใส่ สายไฟนะ ท่านผู้ชม ช่วยลายฟินด้วยนะฮะ บัดกรี ฝั่งนี้ นะฮะจากสายไฟฝั่งนี้ก็ โยงมาฝั่งนี้ด้วยนะเพื่อ ให้สาย ไฟมัน ช่วยลายพินนะลายพินเป็นเส้นเล็กนะท่านผู้ชมครับ ประกบโมดูลครับผม ทำกันเลยครับผมท่านผู้ชม ครับก็ สำหรับโมดูลนะครับผม ผมบัดกรีด้านล่างนะครับผมนี่นี่ ท่านผู้ชมก็ ทำตามที่เราเคยทำเลยนะฮะให้ผมทำให้ดูคือ สายทองแดงนะฮะเห็นไหม มันเล็กนะฮะ อ่าเนี่ยนี่เล็กไม่บางๆนะฮะท่านผู้ชม ต้องก็เลย บัดกรีสายไฟนะฮะ เขาก็ว่า สองจุดห้า นะ ท่านน่าจะเป็นเบอร์สองเนี่ยช่วยนะฮะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งบวก นะฮะ กีช่วยนะ พอลายปีนมันถึงกันก็ มาถึงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีก หนึ่งแนวทางนะครับผมนะ เกา จี เอ็น ดี ผมบัดกีด้านล่างนะฮะ แต่แต่ สำหรับ สัญญาณอินก็จะบัดตีข้างบนนะนะ นะฮะเข้าเลยครับผมไฟนะฮะ ไฟบวกนะฮะ ฝั่งนี้ไฟลบใจสีเหลืองนะ แล้วก็ B บวกนะสีน้ำตาลนะ B ลบ สีน้ำเงินนะ อี อี มีสีน้ำตาลนะฮะสายลำโพงก็สีน้ำตาลนะฮะมีสีน้ำตาลเราสีไหนก็ ใช้เลยครับท่านผู้ชมนี่ก็ ฝั่งนี้ B B บวกฝั่งลบนะฮะก็ให้เป็นสีน้ำตาลนะฮะ ไฟก็มาถึงแล้ว นี่ B ลบสีน้ำเงินก็ แล้วก็ E E เนี่ย E ฝั่งสีน้ำเงินก็ให้เป็นสีน้ำเงินให้ฝั่งฝั่งลบนะ สัญญาณ สัญญาณลบก็เป็นสีน้ำเงินครับผม นี่ นี่ครับนี่ฮะนี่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 ตรงนี้อย่าลืมนะ ทาฟักนะนี่นี่ทาฟักเลยแล้วก็บัตรกีลงตรงนี้ครับตรงนี้ไฟนะลงตรงนี้เลย B บวกลงตรงนี้เลย E E ลงตรงนี้เลยแล้วก็ B ลบลงตรงนี้เลยแล้วก็ไฟลบลงตรงนี้เลยครับผมท่านผู้ชมนี่นี่นี่ ผมก็บอกแล้วผมจะไม่ได้บัตรกีให้ชมนะอันนี้มัน มันทำยากน้อยหนึ่งครับผมก็ ก็จะบอกนะนี่นี่ ก็วัดแล้วก็ตัดให้มันพอดีพอดีแล้วก็ อ่าแก็บลงมาเนี่ยครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม นะฮะ ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผม มาตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ ง่ายครับผม B B บวก เนี่ยขา B เนี่ย แล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ นี่ B บวกแล้วก็จ้ำใส่ตรงนี้เลยครับผมนี่นี่ ขาตรง ขากึ่งวัดเนี่ย ฝั่งนี้ลบก็ จ้ำใส่ตรง R ครึ่งวัตต์เลยนะครับผม E ก็ ตรงนี้ก็ใส่ตรงกลางนี่เลยครับผมนี่อันนี้ฝั่งนี้ง่ายครับผม ฝั่งลบง่ายครับ ทำกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะให้ให้ชมอีกครั้งนึงครับผม ครับเนี่ยผมก็บัดกรีเสร็จแล้วด้านล่างครับผมท่านผู้ชม นี่เนี่ยนี่ ให้บวก ไฟบวกแล้วก็เอามาติดตรงนี้เลยแล้วท่านผู้ชมนี่ ไฟบวกนะบัดกรีตรงนี้แหละนี่ไฟบวก B บวก ไฟบวก B ไฟบวก ขา B ก็ลงมา B นะฮะ E E ลงมาเลยครับผม ตัว E E แล้วก็ ขา เบส B ลบนะฮะ B ลบมานี่ นะ ไฟ ไฟลบ ไฟลบก็ เอามาลงตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมน่า มันจะสะดวกสบายนิดหนึ่งครับผมเห็นไหม ถ้าเราบัดกรีด้านล่างมันก็ มันแล้วแต่เราถนัดนะ นะ ที่ด้านล่างก็โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็ เข้ามาตรงนั้นเลยนะท่านผู้ชมครับผม นะฮะเสร็จแล้วก็ เนี่ย พับมาตรงนี้เลยครับผม จุ๊บ น่าเห็นไหม น่า โอเคแล้ว น่าฮะนี่ตรงรู ตรงนี้นะน่า นะฮะโอเคแล้วมันทับข้างบนนะ ตรงนี้เราก็แต่งสายนิดหนึ่งไม่ให้มัน นะ นะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม ตัวนี้ก็ ขั้วลำโพง บวก นะนี่ ขั้วลำโพงบวก ไฟมาแล้วก็เสียบตรงนี้เลยไฟมาแล้วเสียบตรงนี้เลย ครับด้านมาดู ฝั่งนี้นะฮะนี่ก็ นี่เป็นขั้วลำโพงนะขั้วลำโพง ขั้วลำโพงฝั่งลบ นี่ฮะมันต้องอยู่ด้านนี้เหมือนเดิม <laughs> ผมกลับมามั่วเลย นะ นะฮะ ก็จะบอกนิดนึงนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ตรงนี้นะผม แล้วก็สะดวกนิดนึงครับผมนี่ ตัวนี้ ก็บัดกีเข้าตรงนี้เลยครับผมนี่นี่ขา ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ขาของ เนี่ย ขาบีเบสเนี่ยนะนี่บัดกีเข้าตรงนี้เลยครับ เราจะตัดให้สั้น ตัดให้สั้นแล้วก็ ไปเข้าตรงนี้ก็ได้นะนี่นี่ ตรงไหนก็ได้ครับลงตรงเบสที่เรามันสะดวกมัน นี่ฮะมัดกีง่ายนะท่านผู้ชมนี่ เข้าตรงนี้ก็ได้แต่ผมจะคิดว่าจะเข้าตรงนี้นะนี่ตัวนี้เลยนะนี่ ตัวนี้นะ แล้วก็ อี อี เนี่ยก็ลงตรงนี้เลยครับผมเนี่ยสะดวกตรงไหนก็ เราเอาลงเลยนะฮะนี่ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ เป็นขา V ลบแล้วก็ลงเลยครับผมท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้เลยนะนี่เข้าตัวนี้เลยนะนี่ตัวนี้เลยนะ หน้าเนี้ยเข้าตรงนี้เลยครับผม นะ เสร็จแล้วฮะนี่เข้าตรงนี้เลยฮะ เข้าตรง เนี่ยที่เรา บัดกรีไว้นี่นะครับจำตรงนี้เลยฮะ ให้มันติดเนี่ยนี่สาย ที่เป็นลบเนี่ยครับเขาเข้าตรงนี้เลยนี่ แล้วก็จัดให้สวยๆนะท่านผู้ชมนะประมาณนะครับผม คลิปหน้าก็ จะลั่นให้ฟังนะครับผมเนี่ยลั่นโมดูลเนี่ย นะฝั่งนี้ก็ ทำเช่นเคยนะครับผมนะ บวกเข้าบวกนะ B บวกก็เข้า B บวก V K ลงไปตรงนั้นนะเออ นี่ก็ E นะ ตรงนี้ E ตรงนี้ V ลบนี่ไฟลบนะแล้วก็ เข้ามาเช่นเคยนะผม ออกแบบมาให้พับเรียบร้อย แน่ นะก็พับมาเหมือนเดิมเนี่ยนี่ เสร็จแล้วครับผม นี่ก็ไฟอันนี้ก็ขั้วลำโพง ฝั่งบวก ฝั่งนี้ก็ขั้วลำโพงฝั่งลบ ขันน็อตตรงนี้ ตรงนี้นะนี่ จบแล้วครับผม เสร็จแล้ว แล้วก็ บัดกี้เช่นเคยครับผมนี่นี่ เนี่ย เข้าตรง นี่ขั้วลบก็ วง ตัวนี้ก็ อี อี ก็เส้นใหญ่นี้ อี อี ก็ตรงกลางนี้เลยครับผม อันนี้ B บวก B บวกก็เข้าตรงนี้ครับขาเช่นเคยนะนี่ เข้าตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้อันแรกนี่ เส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ก็ นี่ฮะ ฝั่งนี้ B ลบฝั่งนี้นะครับผมจบแล้วครับผม นะดังนะ จบกับ คลิปนี้ก็ น่าจะโอเคมั้งครับผม ตอนนี้ก็กาว จี เอ็น ดี นะตรงกลางเนี่ยแล้วก็เอาสัญญาณ Input ก็เข้า Input นะ Input เนี่ย Input แล้วก็กาวจาก วอลลุ่มหรือหลังแท่นนะ คลิปนี้ก็ น่าจะโอเคฮะในการ ลงโมดูลนะฮะผมสิบสี่คู่นะ ท่านผู้ชมน่าจะ โอเคนะท่านผู้ชมครับผม ผมก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามในช่องสายทานซาวให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจน้ำใจในการ ทำ ประกอบให้ท่านผู้ชมชมครับผม ขอบคุณครับที่กดติดตามกด Subscribe ในช่อง สายทานซาว channel ครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ